การหาผลหารโดยที่เศษตัวตั้งสองหลักนะครับ อันนี้ก็คือสองหลัก อันนี้หารด้วยหนึ่งหลัก ผลหารที่ได้รับก็คือสองหลักก็คือหนึ่งกับสามนะครับ เป็นต้นนะครับ คุณครูได้แสดงตัวอย่างให้ดูข้อหนึ่งนะครับ ห้าหารหก ไม่ ก็ได้ห้าคูณหนึ่งได้ห้านะครับ แล้วก็เอาหกลบห้าก็เหลือหนึ่งแล้วก็ดึงลงมา เพราะมันหารต่อไปไม่ได้เพราะมันน้อยไงครับ แล้วก็สิบเก้า ห้าหารสะ ห้าคูณอะไรได้สิบเก้าจริงๆมันไม่มีหรอกครับห้าคูณอะไรแล้วได้สิบเก้าพอดี แต่ว่าเราก็ต้องเอาใกล้เคียงก็คือห้าคูณสามก็ได้สิบห้านะครับนั่นคือใกล้เคียงที่สุดเพราะห้าคูณสี่มันได้ยี่สิบนะครับห้าคูณสามได้สิบห้า นะครับ ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบนะครับ โอเคมันก็เลย เหลือเศษเท่านี้นะครับ สิบเก้าหารด้วยเอ่อลบด้วยสิบห้าก็เหลือเศษสี่นะครับก็ได้ ผลลัพธ์ก็คือสิบสามเศษสี่เช็คคำตอบก็คือห้าคูณสิบสามแล้วก็บวกด้วยเศษที่เหลือสี่เป็นหกสิบเก้าพอดีเพราะฉะนั้นคำตอบที่เราได้มันก็เลยถูกต้องครับอ่ะเรามาเริ่มทำข้อข้อสองกันเลยนะครับสี่หารเจ็ด สี่ หนึ่ง สี่นะครับ ก็เหลือเศษสามนะครับ แล้วก็ดึงสี่หารสามไม่ได้ก็ดึงห้าลงมา สี่ สี่ แปด สามสิบสองนะครับนักเรียนสี่ แปด สามสิบสอง สี่ เก้า สี่คูณเก้าได้สามสิบหก เราก็ใช้สี่คูณแปด สามสองครับสี่ แปด สามสิบสองนะครับ แล้วก็เอาสามห้าลบสามสองก็เหลือเศษสามนะครับ เหลือเศษสาม ก็ได้สิบแปดเศษสาม ตรวจคำตอบก็คือเราก็เอาสี่คูณกับสิบแปดเข้าไปนะครับ แล้วก็บวกกับเศษที่เหลือนะครับ เราก็จะได้เจ็ดสิบห้าพอดีนะครับ ข้อต่อมานะครับ แปดสิบหกหารเจ็ดนะแปดสิบหกหารเจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ดนะครับ แปดลบเจ็ดก็เหลือหนึ่งแล้วก็หกลงมาเจ็ด สอง สิบสี่นะครับ ก็เหลือสอง นะครับเหลือเศษสอง ก็ได้สิบสองเศษ สองนะครับ เช็คคำตอบเจ็ดคูณสิบสองนะครับ แล้วก็บวกกับสอง มันก็จะได้แปดสิบหกพอดีนะครับ เก้าสิบห้าหารแปด แปดหนึ่งแปด นะครับเก้าลบแปดก็เหลือหนึ่งนะครับ แล้วก็ แปดหารหนึ่งไม่ได้ก็ดึงห้าลงมานะครับ แปดคูณอะไรได้สิบห้า แปดคูณหนึ่งได้แปด แปดคูณสองได้สิบหก แปดคูณสองมันเกินแล้วเราก็เอาแค่แปดคูณหนึ่งนะครับก็ได้แปดนะครับ แล้วก็เอาสิบห้าลบแปดก็เหลือเศษเจ็ดนะครับ เราก็ตอบได้เลยนะครับสิบเอ็ดแล้วก็มีเศษอีกเจ็ดนะครับ ตรวจคำตอบก็คือเอาแปดคูณสิบเอ็ดแล้วก็บวกบวกด้วยเจ็ดนะครับ บวกด้วยเจ็ดซึ่งมันก็เท่ากับเก้าสิบห้าพอดีครับ ถัดมาในข้อห้านะครับ หกหารด้วยแปดเอ่อแปดหารด้วยหกก็ใกล้เคียงก็คือหกหนึ่งหกนะครับ หกคูณหนึ่งได้หก หกคูณสองได้สิบสอง สิบสองมันเกินก็เอาแค่หก คูณหนึ่งได้หกนะครับ แปดลบหกก็เหลือสองแล้วก็ดึงหนึ่งลงมานะครับ หก สามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่ หกสามสิบแปด หกสี่ยี่สิบสี่นะครับ หกสี่ยี่สิบสี่ หกสี่ยี่สิบสี่เกินก็คือก็ต้องเป็นหกสามสิบแปดนะครับ ยี่สิบเอ็ดลบสิบแปดก็เหลือสามนะครับนักเรียนก็ได้สิบสาม เศษสาม คำตอบก็คือตรวจคำตอบก็คือหกคูณสิบสามนะครับบวกกับเศษสามบวกกับสาม ซึ่งมันเท่ากับแปดสิบเอ็ดพอดีนะครับ สองคูณสามได้หกนะครับ ศูนย์นะครับ ก็หารไม่ได้ก็เอาเจ็ดลงมาสองคูณอะไรได้ใกล้เคียงกับเจ็ด สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง สี่ แปดเกินก็ต้องเป็นสอง สาม หกนะครับสอง สาม หก ใส่หกลงมาตรงนี้นะครับเอาเจ็ดลบหกก็เหลือหนึ่งนะครับก็ได้สามสิบสามเศษหนึ่งนะครับ ก็ได้เอาสองคูณสามสิบสามนะครับเป็นการตรวจคำตอบแล้วก็บวกด้วยเศษหนึ่ง มันก็ได้พอดีหกสิบเจ็ดนะครับ ต่อมานะครับนักเรียน ในข้อต่อมาห้าสิบเก้า หารด้วยสาม สาม หนึ่ง สามนะครับเหลือเศษสองนะครับแล้วก็ สามหารสองไม่ได้ก็ดึงเก้าลงมาสาม เจ็ด สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดนะครับใกล้เคียงสุดแล้วสามคูณสิบมันก็สามสิบมันก็เกินนะครับ โอเคยี่สิบเก้ากับเจ็ดกับยี่สิบเจ็ดก็เหลือสองนะครับ ก็ได้สิบเก้าเศษสองนะครับ เช็คคำตอบนะครับเช็คคำตอบก็คือได้สามคูณสิบเก้า บวกกับสองก็ได้ห้าสิบเก้านะครับนักเรียน เก้าสิบสี่หารด้วยแปดนะครับแปดหนึ่งแปด เหลือเศษหนึ่ง แปดหารหนึ่งไม่ได้ก็ดึงสี่ลงมานะครับ แปดหนึ่งแปด แปดสองสิบหก แปดสองสิบหกเกินก็ต้องแปดหนึ่งแปดนะครับ สิบสี่ลบแปดก็เหลือหกนะครับก็ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสิบเอ็ด เศษหกนะครับ เอาแปดคูณสิบเอ็ดเช็คคำตอบนะครับแล้วก็บวกด้วยหกมันก็ได้เก้าสิบสี่ดังนั้นคำตอบที่เราได้ที่หาได้ก็ถูกต้องนะครับ ถัดมานะครับสามสิบสองหารสามนะครับ สามสิบสองหารด้วยสาม สามหนึ่งสามนะครับก็ได้ศูนย์นะครับ แล้วก็ชักสองออกมานะครับ สามหาร สามหารสองได้ไหม ไม่ได้ก็ใส่ศูนย์นะครับสามหารสองไม่ได้ก็ใส่ศูนย์นะครับนักเรียนสำคัญนะครับข้อนี้ ทีนี้ อยู่ก็ สามคูณศูนย์ได้ศูนย์ก็ใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ ก็เหลือเศษสองนะครับนักเรียน เหลือเศษสอง เราก็ได้สิบเศษสองนะครับ เช็คคำตอบสามคูณสิบนะครับแล้วก็บวกสองมันก็ได้ สามสิบสองนะครับ ในข้อต่อมานะครับ ห้าสิบสี่หารด้วยห้านะครับ ห้าสิบสี่หารด้วยห้า ห้าหนึ่งห้านะครับ ก็เหลือศูนย์ตรงนี้สี่นะครับห้าหารสี่ไม่ได้ ตรงนี้ก็ใส่ศูนย์นะครับ ก็ได้ศูนย์ศูนย์ก็เหลือสี่นะครับก็คือเศษสี่นั่นเองนะครับ ก็สิบแล้วก็เศษสี่ เช็คคำตอบก็คือเอาห้าคูณสิบนะครับแล้วก็บวกด้วยสี่ ได้ห้าสิบสี่พอดีคำตอบเราที่ได้ก็คือถูกต้อง เจ็ดคูณ ทีนี้เจ็ดคูณเอ่อเจ็ดสิบห้าหารด้วยเจ็ด ก็ได้เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับ ก็ได้ศูนย์ แล้วก็ ดึงห้าลงมานะครับพอเจ็ดหารศูนย์ไม่ได้ ก็ไม่ได้อีกนะครับ ก็ใส่ศูนย์นะครับ ก็ได้ศูนย์ศูนย์ก็เหลือก็เหลือเศษห้านะครับนักเรียน ก็ได้ สิบ เศษห้านะครับ เช็คคำตอบเจ็ดคูณสิบ แล้วก็บวกด้วยห้านะครับ แปดสิบหกหารด้วยแปดเออขอโทษนะครับ โหเขียน แปดสิบหกนะครับ หารด้วยแปด แปด หนึ่ง แปด เหลือ ศูนย์แล้วก็หกลงมาแปดหาร หกไม่ได้ใส่ศูนย์นะครับ แปดหารหกไม่ได้ใส่ศูนย์นะครับตัวสุดท้ายนะครับแปดหารหกไม่ได้ใส่ศูนย์ ก็ได้ศูนย์ ศูนย์ก็ได้ หก นะครับ ก็ได้สิบเศษ หกนะครับแปดคูณสิบเช็คคำตอบนะครับแล้วก็บวกหก ก็ได้แปดสิบหกครับ